เออ <chuckles> จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรเลยครับมันมันเกิดจากการที่โอเคมันมีการคุยกันของของทางทีมจัดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับว่าเอ่ออยากจะทำกันไหมอะไรเงี้ยแล้วเราตอนแรกเราก็แบบตกลงว่าเอ้ยโอเคเราทำนะอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าด้วยความที่มันยังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นวันไหนอะไรเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเผอิญว่าแบบเหมือนเหมือนตัวเป๊กเองเขาก็พูดพูดในพูดในเอ่อมีตมีต meeting ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เอ้าโอเคในในเมื่อคุณรู้แล้วเหรอหรือว่าเรายังไม่รู้จริงๆว่าว่ามันแบบว่ามันมี เมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอเอ่อมันก็มีดราม่าขึ้นมาสร้างในพันทิปอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็เป็นแบบเป็นคือเอาจะบอกว่าด้วยหัวกระทู้อะออฟไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะออฟเข้าใจว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงแต่เพียงแต่ว่าในคอมเมนต์ต่างๆอะครับมันมีความแบบมันมีความไม่ให้เกียรติ ทั้งออฟและไอซ์ด้วยอะเออออฟก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆเรา เราเราเราเองก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่เราก็สามารถรู้สึกได้กับสิ่งที่ สิ่งที่เอ่อ สิ่งที่คนว่าเราเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งบางทีแบบถ้าว่าในเรื่องของความสามารถเราเราโอเคไงเราเราจะเข้าใจได้แต่ว่าว่าว่าในเรื่องของเพศสภาพเราหรือบางทีเราแบบเหมือนเหมือนเราเป็นตัวเป็นตัวทำให้เอ่อภาพศิลปินเขาไม่ไม่น่ารักอะไรเงี้ยหรือไม่เป็นอย่างที่เขาต้องการน่ะออฟว่ามันก็แบบ เอาว่าอันเนี้ยมันก็เกินไปไงมันก็มันมันไม่สามารถแก้ได้ไม่สามารถปรับได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ออฟก็ต้องออกมามาเขียนอะไรอย่างนี้แต่ว่าคือตอน ตอนที่ออฟจะตัดสินใจออกมาเขียนเนี่ยเพราะว่าออฟคุยกับไอซ์แล้วแล้วไอซ์ไอซ์ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ตอนที่เอ่อบวงสรวง ละครเวทีเรื่องนี้ครับผมใช่แล้วก็เลยเขาเขาก็เลยบอกออฟบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์นะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์เรื่องนี้ออฟก็เลยบอกโอเคถ้าเกิดว่ามีนักข่าวสัมภาษณ์ออฟขออนุญาตเขียนโพสต์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วทุกเรื่องเอาเราพูดกันตรงๆนะครับคือออฟบอกกับบอกกับเป๊กตลอดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกให้เขา เอ่อพูดแล้วว่าว่าว่ามันมันเกิดอะไรบางทีแบบมันเป็นความเข้าใจผิดของเขาเองหรือเปล่าที่แบบที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราอธิบายไป คนพูดมันดันเป็นคนที่ ดูแรงไงเก็ตเปล่าแล้วพอคนพูดดูแรงปุ๊บออฟก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็คงต้องจบจบการพูดของเราเพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าบางทีแล้วแบบมันยิ่งต่อความยาวสาวความยืดอะไรเงี้ยแล้วมันก็ยิ่งทำให้ขุดไปขุดมาอะไรเงี้ยครับออฟก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเคจบที่เราดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะมีเอ่อ กลุ่มแฟนเขาบางคนที่เข้าใจเราเข้าใจในสิ่งที่เราพูดเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารแต่กับอีกกลุ่มใหญ่ๆที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออฟก็ก็ได้แต่ได้แต่เออก็ ช่างเอออะไรเงี้ย
แล้วแล้วถามว่าตอนที่ออฟบอกบอกเป๊กเขาว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เขาว่ายังไงคะ feedback จากตัวเขา อาจจะอะไรล่ะ
อ่า อย่าด่าออฟนะ <laughs> บ้ามาก็คือจริงๆแล้ว เอาง่ายๆเลยครับว่าทุกอย่างรู้กันอยู่ตลอดเวลา
อ่า
แล้วก็พอผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดในค่ำคืนที่แสนยาวนานของออฟที่แบบมี
ยาว
กลุ่มนุชนุชเชสอะไรเงี้ยเขาเขามากระหน่ำถามด่าใน Instagram ของออฟอะไรเงี้ยเอ่อเขาก็ส่งข้อความเสียงมาครับ แล้วก็บอกว่าเอาง่ะอย่าคิดมาก ถือซะว่าเป็นสีสันของวงการ
<laughs>
ออฟก็โอ้ยโอเค สีสันก็แต่ว่าถามกูด้วยไหมว่ากูอยากได้สีสันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือตัวตัวออฟกับกับเพื่อนอ่ะไม่มีอะไรนะครับ คือเราไม่มีปัญหาอะไรกันเลยทั้งสิ้น แล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกันเมื่อโอกาสมันมี
แสดงว่าออฟยืนยันว่าเป๊กออฟไอซ์ก็คือความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไม่ได้
ก็เอ่อดีครับก็ดีนะก็ก็ถือว่าดีนะหมายถึงว่าเพราะด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของของออฟไอซ์แล้วก็เป๊กมันมีความที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ
อ่า
มันก็เลยทำให้โอกาสที่เราจะเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อน hang out อ่ะมันคงไม่มี เพราะว่าคือไลฟ์สไตล์เราต่างกันไง แต่ว่าของของออฟถ้าเกิดว่าสำหรับออฟนะ เป็นเพื่อนร่วมงานครับ เป็นเพื่อนร่วมอาชีพ
ใน moment ของการ
แต่ไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้คือไม่ใช่เพื่อนสนิทเหรอ
เออเอาไม่อยากเหมาว่าเขาใครเป็นเพื่อนสนิทออฟไงเข้าใจไหมเพราะว่าเอาไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาคิดกับเรายังไงอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเราคิดไปเอง
เออบางทีเราก็กลัวว่าเราจะคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ณ ตอนนี้สถานะ
และบางทีอาจจะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เราสัมภาษณ์อยู่หรือว่าสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ยบางคนเขาก็อาจจะตีความไปอีกแบบนึง
อืม
หรือกลุ่มคนที่เขามองว่าแบบเอ๊ะเออสิ่งที่เราพูดมันมันแบบไปกระทบกระทั่งใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราพูดคือเป็นความจริงทั้งหมดนะฮะเพราะว่าทุกอย่างที่ออฟพูดทุกอย่างที่ออฟเขียนมันตรองมาแล้ว แล้วก็มีการคุยกันแล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำว่าควรจะจัดการยังไงกับเรื่องพวกนี้อืม
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันบั่นทอนทำความสัมพันธ์ของคำว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือเอาจริงๆแล้วว่าระหว่างออฟกับระหว่างออฟกับกับเป๊กอะไรเงี้ยครับหรือว่าออฟกับไอซ์อะไรเงี้ยเราสามคนมันมีมันมีทางเดินที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเรามีทางเดินที่มันแตกต่างกัน โอกาสที่เราจะมาเจอเอ่อโคจรเจอกันเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
แต่ว่าเราก็ยินดีกับกับทุกก้าวของเขานะครับเพราะว่าตั้งแต่แบบตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ก่อนเขาที่แบบจะเปิดหน้ากากก่อนที่เขาจะเป็นแบบจะเป็นอย่างทุกวันนี้
อืม
เราก็สนับสนุนผลงานเขาตลอดตั้งแต่เพลงแบบ
อังจ้ะ
อะอะไรอย่างเงี้ยตั้งหลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะถูกไหมเราก็แบบเฮ้ยเราเราก็พยายามเราก็สนับสนุนตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือใครที่มองว่าแบบเฮ้ยเราเราไม่ได้แบบรักกันเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเอาอยากให้มองใหม่แหละเออบางทีแบบเราเข้าใจว่าคุณเพิ่งมาแล้วคุณรักเขามากอะไรเงี้ยแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราใช้เวลาอยู่กับเขามา
อืม
มานานมากอะเราเรารู้ว่าใครเป็นอะไรยังไงถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เราจะไม่ได้ทำงานร่วมกันหรือหรือไม่ได้ออกไป hang out ด้วยกันหรือว่าบางทีเราไม่สามารถเรียกกันได้ชัดๆว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยที่สุดเราทำงานร่วมกันเอาว่ามันเป็นเราสามารถเรียกได้ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนร่วมงานกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
เอามาพูดสัมภาษณ์
อย่างอย่างบางคำอย่างบางคำของออฟในที่เขียนบอกว่าจะทำให้ศิลปินสูญเสียเพื่อนกันโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ ใช่เอาคืออย่างที่เราบอกจริงๆครับบางทีแบบเอ่อกลุ่มกลุ่มแฟนคลับเนี่ย ถ้ารักเขาในในมุมที่ดีออฟก็จะออฟก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็เอ่ออย่างของออฟเหมือนกันคือตัวออฟเองอ่ะอาจจะไม่ได้มีแฟนคลับเยอะเท่าเขาหรือไม่ได้มีกลุ่มแฟนคลับเยอะเท่าแบบเท่าปัจจุบันนี้ที่เขามีอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดออฟจะบอกว่าสิ่งที่มันยืดยาวมากมากกว่ากลุ่มแฟนคลับที่รักแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนทุกอย่างแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มคนที่สามารถรับในตัวตนของของเราได้ซึ่ง
อืม
อ่ะถ้าวัน
เราผ่านจุดนั้นมาแล้วไง
ถ้าถามวันเนี้ยสมมติสิ่งที่ออฟพูดไปอาจออฟบอกอาจจะมีบางคนไม่เข้าใจเราเตรียมรับมือยังไงกับหลังจากวันนี้บท
ครับ อ่า
กับการที่
สัมภาษณ์วันนี้คะ
กับการที่เราจะแปลงสารของเราในวันนี้
เออ วันนี้เราจะยังไงดีคะ
คือเอาจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดอะเอาว่าพี่ๆนักข่าวคงได้ยินในสิ่งที่ออฟพูดแล้วก็ได้ยินเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ที่ออฟต้องการจะสื่อสารออกมาให้กับทุกๆคนได้ฟังกันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดุลพินิจของแต่ละคนที่เขาเลือกรับสิ่งไหนมากกว่ากันมากกว่าครับแล้วก็อีกอย่างนึงคืออย่าไปพยายามตีเลยอย่าไปพยายามตีข่าวปั่นข่าวให้มันรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นเรื่องอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากมายอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ออฟบอกแหละครับว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตของของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เอ่อนั่นแหละก็เลยทำให้เอ่อถามว่าเตรียมใจไหมก็เตรียมใจนะครับแต่ว่าออฟก็คงเลือกรับอะหมายถึงว่าเลือกรับในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับเราอะแต่ถ้าเกิดสิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์แล้วก็แค่ไม่เดินเข้าไปอ่านแค่นั้นเองเหมือนออฟอะสมมติว่าอ้าวสมมติแบบมีตั้งเอ่อแฮชแท็กใน
อืม อืม
Twitter อะไรเงี้ยเป็นกลุ่มแบบอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่ป่ะเราไม่พูดนะเราไม่พูดนะ
อ่า อ่าอ่า
มีเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็เห็นนะแล้วเขาก็เขาก็เขาก็ด่าบางทีก็ใช้ถ้อยคำค่อนข้างรุนแรงไม่ใช่แค่ออฟคนเดียวนะกับไอซ์ก็โดนอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ออฟรู้สึกว่ามันจะทำให้คนที่คุณรักอ่ะจะไม่เหลือใครในชีวิตนะเอาจริงๆเพราะว่าคือถ้าเกิดคุณรักคุณรักศิลปินให้ถูกทางอ่ะมันจะยิ่งทำให้คนอยากจะทำงานกับกับเขาถูกป่ะ
อืม อืม
มันไม่ชอบในการที่พี่แบบเอาจ้าเอออะไรเงี้ยว่ารักให้มันอยู่ในสายกลางรักให้มันแบบอยู่ในอยู่ในจุดที่ทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
อะอย่างนี้จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหมสามคน
มันขึ้นอยู่กับอนาคตครับเพราะว่าจริงๆแล้วคืออย่างตัวออฟเองอ่ะออฟพูดตรงว่าออฟไอซ์เป๊กเนี่ยเรามีงานกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเป็นเป็นปัจจุบันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แล้วก็เอ่ออย่างอย่างปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะครบครบรอบสิบปีพอดีของอัลบั้มของโปรเจกต์อะไรเงี้ยครับเขาก็เลยอ่าก็คงจะมีคนคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ยก็คงอยากเห็นการรวมตัวกันแต่ว่าก็แล้วแต่โอกาสมากกว่าครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้ทำคอนเสิร์ตดีๆร่วมกันครับ
แสดงว่ากับข่าวมันก็ไม่ได้มีผลกับการที่จะกลับมารวมตัวกัน
ไม่มีผลเลยครับคือเอาจริงๆแล้วอะเอาว่าเอาว่าหนึ่งคือเราโตกันมากๆพอแล้วไงสำหรับสำหรับการที่จะแบบไม่ไม่เอา เรื่องจุกจิกอะมาคิดเยอะอะไรเงี้ยครับอืม
มีข่าวว่าจะมีงานคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ของเป๊กไม่ใช่เหรอ อ๋อเอง
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวจะมีครับแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นแบบเหมือนคอนเสิร์ตภายในอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ เขาเรียกว่าเอ่อมันแยกโชว์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับซึ่ง เราก็ต้องดีลกันตามตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบ ไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องมามีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
อ่ะค่ะโค้ชเบียร์ค่ะ
กับปัญหาโทษเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เอาจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อออฟก็ตกใจมากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเพราะว่าหลังจากที่โอเคเราโพสต์จริงครับในในประมาณสองปีที่แล้วครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับดรสมานแล้วเรียบร้อยในในปีนั้นนะครับ
อืม
สองปีที่แล้วในครั้งนั้นแล้วก็แล้วก็ผ่านเวลามาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเอ่อเหมือนเหมือนดรสมานเนี่ยเขาก็คุณหมอสมานเขาก็เรียกเราไปตักเตือนแล้วก็บอกว่าแบบโอเคถ้าเกิดว่าแบบมีงานอะไรแล้วเราเราจะเป็นตัวแทนให้กับเอ่อการรณรงค์เกี่ยวกับ ผู้ที่เอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกอ๋อพร้อมมากอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วตอนนั้นณปัจจุบันตอนนั้นนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าแบบกฎหมายเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ว่าเอ่ออย่าว่าแต่ออฟเลยครับคือเอาว่าคนทั่วไปก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโอเคตักตักเตือนว่ากล่าวกันครั้งหนึ่งเราก็โอ๊ยโอเคสบายใจครับแต่ว่าพอผ่านมาสองปีแล้วก็แบบมี
ก็มาอีก
มีข่าวลงมาปุ๊บแล้วก็เราก็มีหมายเข้าไปส่งที่บ้านแล้วก็แบบตกใจมากเพราะว่า เอามีพี่พี่นักข่าวโทรเข้าไปหาผู้จัดการแล้วก็โทรเข้าไปหาว่าแบบถามว่ารู้สึกแล้วเป็นยังไงรู้ข่าวแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนั้นพูดตรงๆไม่ได้รับไม่ได้พูดอะไรเพราะว่าออฟรู้สึกตกใจอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราตั้งสติแล้วเราก็กลับมานั่งนึกว่าแบบเอ๊ะมันเกิดจากเรารูปใหม่เหรอวะอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เอ่อตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็
เราเข้าไปพบไปเข้าไป
เราก็
ชี้แจงแล้ว
พบหรือยัง
ก็จริงๆแล้วคือเอาจะบอกว่าผิดก็คือผิดแหละ
อ่า
อ่ะถูกไหมฮะในในต่อให้เราจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือหรือบางทีแบบเราอาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็ตามนะฮะแต่อย่างน้อยที่สุด เอ่อโพสต์ก็คือผิดเราก็เราก็เลยยอมรับในสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือรูปเดิมเมื่อสองปีที่
มีโพสต์ใหม่
ใช่รูปเดิมเมื่อสองปีที่แล้วครับ
แล้ว คือเราไม่ได้ลบออกไปจากไอจี
ไม่ได้โพสต์ใหม่
เอาไปเราลบไปแล้วครับคือตั้งแต่ตอนที่อ่าคุณหมอสมานเขาเตือนใช่ไหมฮะตั้งแต่เข้าไปพบกับคุณหมอสมานเมื่อสองปีที่แล้วเมื่อปีห้าห้าแปด
อ่า
ก็ลบเลยครับแล้วก็แล้วก็พร้อมที่จะแบบช่วยเหลือช่วยเหลือรณรงค์อะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อแต่ว่าออฟก็งงเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะในเมื่อแบบเราคุยกันแล้วว่าว่าเออมันจบไปแล้วอะไรเงี้ยว่ากล่าวตักเตือนกันแล้วอะไรเงี้ยฮะอืม
วันนี้เรียกไปเจอมาเรียบร้อยแล้ว
อย่างล่า
เรียบร้อยแล้วครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนของของกระบวนการกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ไปพบ
ต้องชำระ
ครับ
ใครยังไง
ค่าปรับอะไรไหมฮะ
ถ้า
ใช่ชำระค่าปรับครับ
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น
ใช่ห้าหมื่นบาทเท่ากับทุกๆคนครับใช่
เหมือนที่มีข่าว อันนี้คือเขาได้ได้บอกไหมคะว่ามันเป็นคนละกรณีกัน
ถือว่า
เพราะว่าอันนั้นเป็นสภแต่อันนี้เป็นตำรวจ
ได้ชี้แจงยังไงบ้างไหม
เขาได้ชี้แจงไหมคะ
เอ่อ เท่าที่รู้มานะครับก็คือว่าทางคุณหมอสมานเนี่ยเป็นคนส่ง
เรื่อง
ส่งเรื่องมาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นตอนนั้นมันเป็นของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเอ่อ
ค่ะ
พออ่ากระทรวงสาธารณสุขก็ฟ้องเราอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับเออเป็นเรื่องต่อเนื่องกันไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบมันก็เลยเอ่อ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรเงี้ย
ณตอนนี้ถือว่าจบเรียบร้อยแล้ว
จบจบเรียบร้อยครับก็ก็หวังว่าคงจะ
จบแล้ว
เป็นอุทาหรณ์ให้กับใครอีกหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็เอ่อก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันที่แบบที่เราทำอะไรโดยที่ไม่ศึกษาให้มันดีๆอะไรเงี้ย